ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนนะครับเนาะก็ คนนะครับกลับมาพ่อพี่น้องอีกแล้วนะครับ ในน้ำในน้ำช่อง vip tammada กลับมาในน้ำลาวพัฒนาเนาะครับเนาะลาวพัฒนาของวันที่สองธันวาคม สองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวพัฒนามื้อนี้กับวันจันทร์นะครับเพราะว่าช่อง vip tammada ก็สิมาพ้อกับทุกๆท่านทุกๆวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับอืม แต่ว่าเที่ยวที่แล้วนี่สลบเด้อเที่ยวที่แล้วสลบต้องขออภัยหลายๆมันออก สี่ เก้า สาม สี่ สี่ โอ้เลขเลขเบิ้ลคือออกดูเถอะ เลขเบิ้ลคือออกดูเถอะ เขาจับเลขเบิ้ลกันไว้นะทุกงวดทุกงวดนะเป็นอย่างเนาะ มันนี่นะครับ ขอขอบพระคุณครับขอบพระคุณขอบพระคุณ ครับแต่เขามาชม เอ๊ะ บางคนก็เขามาเบิ่งซื่อๆ มาเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับขอขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ มาเบิ่งเป็นกำลังใจ ลางเที่ยอาจารย์ก็เว้าตลกเด้ลางเที่ยก็เศร้าเด้ <laughs> ปรับอารมณ์ให้ทันเด้อ <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสุขภาพแข็งแรง ลำลำเรื่อยๆมื้อนี้เอารูปไม้มาใส่นี่มื้อ ไม้มาใส่แต่ก่อนที่อยู่ใต้สะพาน วันนี้ข้ามมาฝั่งลาวเลยเด้บัดเนี่ยมาอยู่นครเวียงจันทน์เลยเด้ ประตูเนี่ย เที่ยวที่แล้วอาจารย์ไปเที่ยวประเทศลาว เดือนที่แล้วนั่นแหละไปเที่ยวประเทศลาว ไปบ่ฮอดสนามไปบ่ฮอดประตูนี่ไหม ประตูเนี่ยเวียงจันทน์เขาบอกว่าอยู่ในในเวียงจันทน์มาสั่น เพราะว่าอาจารย์ไปไปไปทางหลวงพ่อบาง หลวงพ่อบางไปนอนค้างคืนที่หลวงพ่อบางไปเที่ยวแถบทั้งพุ่นวันเถอะ หลวงพ่อบางเขาก็มีประวัติศาสตร์เด้ โรงแรมก็ดีดีโรงแรมดีมากๆเลย โรงแรมดี คือสิ่งอำนวยความสะดวกความสะอาดความการบริการการอย่างดีเบิดเลย ยอดอยู่ ประมาณถือใจอยู่วันเถอะพูดยังไงก็ระดับห้าดาวของเขาเนาะ มันเป็นหลังคาคือจัง หลังคาวัดบ้านเขานี่แหละงามงามไหม แทบหนองบุญ พักอยู่คือ เขากินแล้วที่มันเสาเขาก็พาไปใส่บาตรประมาณเอาเกินเกินเนาะเกินเกินเนาะผู้ลางคนก็บอกว่าคุยโดน เขามาเบิ่งเลขนี่กฎกติกาของคลิปนี่ก็คือให้เว้า ให้ความยาวสามนาที ผู้ลางคนเขาก็ให้เลขแค่ซ่าไปสามนาทีเด้ สามนาทีแปดนาทีแต่ว่าอาจารย์ที่บอกท่านได้ให้อาจารย์ที่อ่าคุยก่อนเกินเกินก่อนประมาณนี้นะครับทำความรู้จักกันก่อนวัน เขามาจึกจักให้เลขให้อย่างแล้วก็ไปอ่านหลานเลยนะมันกะสิบ่มี ความเชื่อมโยงกับสมาชิกแต่ละคนแต่ละคนเนาะบางคนก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้อาจารย์ เราก็อยากฟังเขาคุยน้ำประมาณนี้ครับครับใครมีอย่างกับคอมเมนต์มาได้ครับเด้อพิจารณาทุกอันนั่นแหละครับเอ้าเขาก็มาเบิ่งซะบัดนี้สามนาทีพอแล้วเขาก็มาเบิ่งเลขเขาซะบัดตามนี้เราพัฒนามือนี่สองเป็นที่หนึ่งกับสองเด้อเอาอะไรดูสี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าน้ำติดใครเอาสิมากก็จัดไปนะครับสี่สองสองสี่สี่สามสามสี่ห้าสองสองห้าเลยเนาะสองสองสี่ห้าสองสองห้าหกสองสองหกเออเจ็ดสองสองเจ็ดแปดเอาแปดสองสองแปดใครมากอ่าใครมากอ่าศูนย์ก็จัดไปเลยครับเด้อถ้ามันผู้ใดมักศูนย์แต่จะบ่มักศูนย์ใจให้ <laughs> ศูนย์ก็คือใจให้เอาโอเคใครมักศูนย์กะศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกครับเนาะเดี๋ยวที่ลงให้เบิ่งครับอ่ะจดไปค่ะนี่จดเอากับมาเน้นที่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจดไปก่อนกันนะครับจะค่อยวงกลมติ๊กเอาติ๊กเอาตอนที่อาจารย์อ่าติดสรุปนะศูนย์สองสองสี่สองเก้าเอาทุกตัวเนี่ยมามาวัดเบิ่งดูที่นั่นที่สี่ห้าหกนะครับเด้อขอฟันที่หนึ่งฟันที่หนึ่งฟันที่ครับห้าหกอยู่นี่เห็นไหมตั้งค่าศูนย์มานะครับศูนย์มาไอ้ศูนย์คู่กันกับอ่าศูนย์สี่นะครับเด้อศูนย์ห้าศูนย์หกเด้อครับมันศูนย์เนาะเลขวินนี่ก็ตามนี่แหละใครว่าหลายตัวก็ตัดอ่าตัดเจ็ดออกแล้วกันตัดเจ็ดออกแล้วครับเด้อตัดเจ็ดออกก็ได้นะครับมันตัวเจ็ดตัววินกันนะครับประมาณนี้เอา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 มักตัว อ่ะมาเบิ่งใกล้ๆบัด วันนี้เอาคืนเนาะวันนี้เอา เอามักตรงที่ว่า หาได้ครับเด้อ หากับหกเด้อครับเด้อ หาหนึ่งหา หาสองสองหา หกหนึ่ง หก หกสองสองหกเอาแล้วนี่แหละ เอาฟันธงทีหนึ่งเขาก็เอาหนึ่งไปรูดไปวิ่ง ครับ เอาฟันทีครับตามนี้เนาะ สมมติว่าศูนย์มา กับศูนย์ห้าศูนย์หกเด้อครับเด้อศูนย์มากับศูนย์ห้า ครับ ในวงกลมก็คือเด่นมันเถาะว่าง่ายๆว่าง่ายๆเด่นนะครับ เอาเอาหนึ่งไปรูดไปวิ่งสำหรับสายรูดสายวิ่ง มักรูด ครับ รูด รูดจุด อันเด้อ ตามนี้แหละครับขอขอบ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบ กัน ได้คืนเด้งๆมาบนมาลางโลดเพราะเที่ยวที่เราสลบเด้ ก็ต้องฟื้นขึ้นมาใหม่ตัว มานี่นะครับครับ ครับ ครับ